วันนี้เป็นวันที่ ห้าแล้วนะคะที่ แบมกับตะวันยัง ต้องอยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่แล้วก็ตอนนี้ได้ข่าวว่าถูกส่งไป เอ่อ โรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วนะคะ คือทุกคนอาจจะ ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของน้องทั้งสองคนซึ่งจริงๆตอนแรกขวัญก็ไม่เห็นด้วยเลยเหมือนกัน แบบโกรธด้วยซ้ำ แต่เราก็เคารพการตัดสินใจของน้องทั้งสองคนนะคะแล้วก็ เข้าใจเจตนาว่าทำไปเพื่ออะไรคือเจตนาของน้องคืออยากให้เพื่อนที่โดนคดี เป็นนักโทษทางการเมืองเนี่ย ได้ถูกปล่อยตัวแล้วก็มา เอ่อทำเรื่องทนงทนายอะไรให้มันแบบ ตาม ไปตามขั้นตอนที่ มันมีหลายคนที่ถูกจับเข้าไปทั้งที่ ยังไม่ได้พิจารณาเลยว่าผิดหรือไม่ผิดนะคะ ก็นี่คือเจตนาของน้องๆซึ่ง ก็ใช้ตัวเองเข้าแลก ทีนี้เรามาพูดถึงแบมกันดีกว่า คือ จริงๆอ่ะขวัญรู้จักแบมได้ไม่นานหรอก เราเจอกันในม็อบ คือไปม็อบที่ไรเจอแบมทุกรอบ แบม เป็นเด็กน่ารักมาก แบบทุกครั้งที่เจอมันก็จะวิ่งเข้ามาแล้วก็แบบ พูดถึงอุดมการณ์ที่แบบมันสดใสเหลือเกินอ่ะ คือความฝันมันแบบ อ้าวกูจะร้องทำไมเนี่ย แล้วก็ แบมเป็นเด็กกวนตีน มาก ตลก แล้วก็ฉลาด ใครที่แบบรู้จักแบมแล้วอยู่ข้างแบมก็จะรู้อยู่แล้วว่าแบมมันเป็นคนแบบเห็น เรื่องของคนอื่นแบบปัญหาที่ ที่แบมก็ไม่ได้เผชิญหมายถึงว่าคนที่แบบ เขาไม่สามารถพูดได้ด้วยตัวเองหรือว่าสิทธิ์เสียงไม่มากพอทั้งที่แบมก็ไม่ได้ไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงอะไรมากมายมันก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงคนนึง มันก็พร้อมจะทำให้เสียงเหล่านั้นมันดังขึ้นเสมอด้วยการแหกปากหรืออะไรของมันก็ตาม มันอาจจะไม่เข้าตาหลายๆคนแต่เจตนาของมันคือทำเพื่อคนอื่นจริงๆแล้วก็ มันแทบจะไม่คิดถึงตัวเองเลยอะ เออ